ส่วนที่ผมจะพาไปดูเนี่ยเป็นกลุ่มเกษตรกรเลยคุณผู้ชมเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับไปกันที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีฮะไปดูว่าเรื่องที่มันแบบบางทีเป็นวัสดุที่มันอาจจะแบบใช้ประโยชน์ต่อไม่ได้แล้วอ่ะหลายคนบอกขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวเนี่ยบางทีมันเอาไปทำเป็นแบบดินนะหรือว่าเอาไปปลูกต้นไม้เอาไปอะไรเงี้ยหรือว่าไปใส่ในกล้วยไม้อะไรใช่ไหม
อืม อืม
ที่มันห้อยเป็นกระเช้าอะไรเงี้ย อันนี้เขาไปทำได้มากกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมลองไปดูว่าเขาไปทำอะไรกันครับมีเรื่องของการนำไปแปรรูปนะครับนี่ฮะส่วนผสมของปุ๋ยใส่ต้นไม้
ค่ะ
นะกาบใยนี่ก็เอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับนี่ฮะคุณอรรถพลดวงจินดาก็ลงไปเลยครับที่ตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
อืม
มีกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าด่านนะครับที่เขาเนี่ยรวมกลุ่มกันครับนะแล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์กาบมะพร้าวก็สับส่งขายนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของปุ๋ยนะจากส่วนผสมของขุยมะพร้าวด้วยนะแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยทำดีทำถึงนะครับจนสร้างชื่อเสียงเป็นของดีนะในพื้นที่ได้เลยนะครับของดีอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีตะกี้สกรีนลงไปบนกระสอบเลยคุณเห็นไหม
ค่ะ อืม
คือแบบด้วยความภาคภูมิใจเลยอะ
ใช่
ว่าเนี่ยเราทำกันมานะแล้วก็พัฒนากันมาจนเรียกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะยอดขายแต่ละวันแต่ละเดือนก็ไม่ธรรมดานะครับมีเกษตรกรเนี่ยสั่งจองและบางคนถึงกับรอไม่ไหวมารับซื้อกันถึงที่ด้วย
โอ้แปลว่าของเขาดีจริงอะพอเอาไปใช้แล้วผลผลิตเขาดีเออ
ใช่ไหม ดินจากขุยมะพร้าวเนี่ยเขาบอกแพ็คใส่ถุงนะครับน้ำหนัก5กิโลกรัมขายในราคา 15-20 บาทนี่นะครับมีออเดอร์ยอดสั่งจองนะส่งขายไป5จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะครับขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 5,000 ถึง 20,000 บาทนี่แล้วก็มีการจ้างงานมีการหาวัสดุต่างๆรับซื้อต่างๆเนี่ยกันในชุมชนรายได้ก็จะไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แรงงานส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคนในชุมชนอย่างที่บอกคือมีทั้งชาวไทยพุทธแล้วก็ชาวไทยมุสลิมด้วยนี่ฮะเขาก็มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยเหมือนกับมีเป้าหมายเดียวกัน
อืม ค่ะ
ก็คือว่าสร้างรายได้นะแล้วก็พัฒนาอาชีพทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีกันนะแล้วก็กลมเกลียวกันด้วยนะครับนี่นะฮะก็เป็นวิถีเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดปัตตานีนะครับนี่ก็บอกว่าสร้างรายได้ต่อเดือนเนี่ยเป็นหลักแสนเหมือนกันนะครับ
ใช่ อืม
แล้วถึงเวลาเขาก็มาแบ่งสรรปันส่วนกันนี่ฮะ
ค่ะ ที่สำคัญมันมาจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์มันแล้ว
ใช่
ถ้าทิ้งไปมันก็กลายเป็นขยะแต่เราเนี่ยแหละต้องหาพวกนวัตกรรมต่างๆหรือหาวิธีที่จะทำให้มันกลับมามีประโยชน์แล้วก็กลายเป็นเม็ดเงินแบบนี้
ครับ ฮะ แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยมันยังมีใยมะพร้าวใช่ไหมฮะที่เราจะเห็นว่ามันมีใยมะพร้าวที่เป็นแบบเป็นเส้นใยอ่ะ
อืม
อันนั้นอ่ะเอาไปอยู่ในเฟอร์นิเจอร์ได้หลายอย่างนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นพวก ที่นอนอ่ะที่มันจะต้องบุด้วยอันนี้ก่อนอ่ะหรือไม่
อ๋อด้านล่าง
อะไรต่างๆนะครับนะก็นำไปเป็นวัสดุได้นะครับแล้วก็นี่ครับสิ่งที่เราคิดว่ามันจะถูกทิ้งอ่ะ
อืม อืม
นะอย่างไร้คุณค่าเนี่ยก็สามารถนำมาสร้างประโยชน์ได้
ค่ะเพิ่มมูลค่าได้นะคะ
ใช่ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ